สวัสดีค่ะเจอกับโรเซ่เหมือนเดิมเหมือนเคยที่ช่องโรเซ่สล็อตนะคะ แล้ววันนี้โรเซ่มากับเกม Legend of Perseus เอ้ยทุกคนเกมนี้ไม่ได้มานานมาก ไม่เล่นนานจริงๆทุกคนค่ะมัวแต่ไปเห่อเกมใหม่อะไรก็ไม่รู้นะคะ เป็นวัยกำลังเห่อเนาะว่าไม่ได้อะครั้งที่แล้วไม่ใช่ครั้งที่แล้วดิ เกมเมื่อกี้โรเซ่เล่นอีกเกมหนึ่งมาทุกคนค่ะอยากรู้ว่าเกมอะไรย้อนกลับไปดูนะจ๊ะมา2,800ยกยอดมาขอมาทุบทุนหน่อยมาทุบทุนมาสัน ขอมาทุบเกมนี้หน่อยมาเพอร์ซิอุสก็เพอร์ซิอุสหรอวะ ออกสตาร์ทนะจ๊ะ10 บาทเลยแม่ จัดไปเลยยาวๆ50หมุน โห เฮ้ย อย่าบอกว่า scatter แตกเหรอ แตกหรือยังเนี่ย ไม่ได้เล่นนานมันต้องกี่ตัววะ3 หรือ 4 ตัว เฮ้ย 4 ตัวเหรอ เรียบร้อย จบจบนะแม่นะ จบจบนะ เออ10หมุน เอาไงอ่ะ เอาไง แล้วไงอ่ะ เออ คำเตือนนะคะสำหรับน้องๆหนูๆท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ หรือว่าท่านใดที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินเนี่ยไม่ควรเล่นตามโรเซ่นะ ดูโรเซ่เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ยังไงล่ะสาว ทุกคนอีก2หมุนน่ะ แตกมานิดหน่อย ถือว่าดีปะ ดีกว่าไม่แตกอะเนาะ เกมเมื่อกี้ใครได้ดูนะคะ ก่อนที่จะมาเล่นเพอร์ซิอุสเนี่ย ทุกคนแบบ จะเข้าใจโรเซ่เลยว่า เพราะอะไรว่าเท่านี้ก็ดีใจแล้วนะคะ เกมนั้นล่อซะอ่อมเลยอ่อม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 เป็ดอ่อมไก่อ่อมแกงไก่ เออ มาทุกอ่อม เฮ้ย ทำไมอ่ะ เราชมเธอไม่ได้เลยใช่ไหมชมเราไม่แตกเลย ชมเรานิ่งจัดเลย โห วันนี้เราแบบลุ้นไหอยู่นะทุกคนนะ อยากให้ไหแตกเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่า ลุ้นกันยาวๆแล้วกัน เรามา 2,800 ใช่ปะโรเซ่จำได้ ครั้งแรกที่จำทุนตัวเองได้ด้วยคนค่ะ โห ใครเข้ามาดูใหม่โรเซ่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe โรเซ่ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้โรเซ่ โอ้ทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆเลยนะคะ โอ้โห เอาแล้ว บอกเลยว่าช็อตนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะจ๊ะ เออ super mega แน่ เกือบจะ 1,997 บาท แกช็อตเมื่อกี้แกก็โหดเกิน หลังจากที่เราแบบบนแป๊บนึง จัดให้เลย โอเซว่านะ มันต้องเหมือนแบบ โทรศัพท์แน่เลย ที่แบบมันมีแบบ AI อ่ะ มันเช็คเราได้ปะจากเสียงอะไรอย่างเงี้ยว่าเราบ่นอะไร <laughs> เปล่าวะ เอ้ย พอแบบชมปุ๊บไม่แตกเลยทีเนี้ย เงียบไปเลย อะไรของเขาวะเนี่ย เจมาอยู่อ่ะ4 บาทเบาๆหายแตกปะเนี่ย เราอยากได้ใจกันมากเลยอ่ะโอ้โหเรียบร้อยคูณ11ไปเลยช็อตนี้990 บาททุกคน ดอกสุดท้ายเมื่อกี้990โอ้โหโคตรโหดแตกมาตั้งนานรวมมาตั้งนาน97 บาทดอกสุดท้ายโอ้โห เฮ้ยแตกมาตั้งนาน7 บาทใช่ปะดอกสุดท้าย990 บาทโอ้โห เฮ้ยตาตื่นเลยจากเกมเมื่อกี้กำลังง่วงนอนนะคะ มาเกมนี้ตาตื่นเลย ยังไงแม่มีไหลต่อป่ะเอ่ย เจเต็มแผง ดอกนี้โคตรสวยตัวไม่แพงก็มาแรงได้เด้อเกือบแหกโค้ง เกือบแหกโค้งแล้วแม่ เกือบแซงแจกันเขียวเมื่อกี้แล้ว700 กว่าบาททุกคนโอ้โห มาไหน <laughs> feel ดีเจไงป้ายไง ไปไหนอะไม่รู้อะ เออจ้า เอาแล้ว อย่างเงียบมากนะใจไม่ดีนะ นี่แน่ นั้นน่ะ โอ้โห โอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว จบนะ super mega ทุกคนค่ะโคตรโหดเอาแล้วทุกคนดอกมาแบบขนาดนี้อ่ะ1,200อ่ะ ต่อไป bet 20 บาทห้ามน้อยหน้านะลูกนะ เดี๋ยวปรับ bet แน่ ไม่20ก็30ไม่30ก็40แล้ววะ <laughs> มาขออนุญาตอัป bet หน่อยนะคะ30 บาทแล้วกันเนาะกลางๆ40เดี๋ยวจะสูงไป มา30 บาทกลางๆนะคะ30หมุน โอ้ พอให้ได้ลุ้นอะเมื่อกี้คือโหดเกินแก บ้าบอแต่ขนาดนั้น1,000 กว่าบาท อ้าว สัญญาณก็ไม่ค่อยจะดีฝนยิ่งตกบ่อยอยู่ ยังไงเนี่ยโอ้โหพอไป30ไม่ขึ้นเลยทุกคน โคตรนิ่งอะ เอาไงอะ โอ้โห เริ่มใจไม่ดีแล้วอ่ะทุกคน เฮ้ยมันนิ่งจังอ่ะ จอดได้จอดนะคะ กดหยุดให้ทันแล้ว scatter แตกแม่ เฮ้ย เอาดิ เอาดิครับมาเลย10หมุน เดี๋ยวลอง bet 50นะคะสัก 2-3 หมุนแล้วกันเนาะ5หมุนแล้วกันกำลังดี แต่ว่าตอนนี้ลุ้น free game ก่อน288มีไหลเปล่า โอ้โห ใจมันชื้นจริงๆเลยหรือว่าเข้า free game แล้วจะเหมือนทุกรอบ อุ๊ยเรากลัวตัวข้างล่างจริงฟันมันเยอะเกิน ใครที่กลัวรูจะขนลุกมากจริง โอ้ยไม่น่าไปมองเลย ติดอย่างเดียวเลยเนี่ย928แก มาอีก7หมุนแน่ เน้นๆเลยได้มาโอ้โหคูณ27เอาแล้วตัวคูณรออยู่คูณ30มีแตกเพิ่มไหมจ๊ะ มีแตกเพิ่มไหมเอ่ย ตัวคูณโอ้โหนั่นไง ล่อไปถึงทะยานคูณ33แล้วตอนเนี้ย ขึ้นชื่อมากนะของขึ้นชื่อเลยเกมเนี้ย Legend Perseus นะคะวงเล็บไปเลยนะคะตัวคูณโหดจัด คูณ33ไปดิครับ โอ้โหโอ้โหแต่ละดอก บันเทิงจริง บันเทิงศิลป์เลยแม่ เฮ้ยโอ้โหทะยานถึง 8,000 เรียบร้อยจังหวะนี้คูณ43อ่ะเธอ โอ้โหดีนะไม่มีไหลต่อไม่งั้นช็อกตายแน่คูณ43รออยู่อ่ะ โอ้รอบนี้จุกๆนะ จอดด้วยไหม เดี๋ยว bet 53หมุนตามสัญญานะคะ ตอนแรกเราบอก5หมุนใช่ปะ5หมุนก็ได้ วิเธอมันจะต่ำกว่า 8,000 ปะเนี่ย โอ้โห มันจะต่ำ 8,000 อ่ะเราไม่เอาเราได้ปะ <laughs> โอเคเนาะไว้แค่นี้ดีกว่าเนาะเราไม่อยากต่ำกว่านี้แล้วอย่าเสี่ยงต่อดีกว่าโอเคใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของโรเซ่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe โรเซ่ด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเด้อวันนี้โรเซ่ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในวันถัดไปบ๊ายบายค่ะ